สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าช่องครอบครัวตัวต่อนะครับ และวันนี้ก็มาอยู่กับผม และก็อาจารย์โก้ชัยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปฟังอาจารย์โก้ชัยพูดถึงเรื่อง การตลาดบนนะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามให้ช่องครอบครัวตัวต่อด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืม กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โอเคครับ ไปพบกับอาจารย์กันเลย
สวัสดีครับคนรักบอนนาไทยด่างทุกคนในวันนี้มันเล่าให้ฟังเรื่อง การตลาดบน ถ้ามองการตลาดไม่ผิดไม่เกิน2 เดือน ตลาดบนและตลาดคนรวย จะลงมาเล่นบอนนาไทยด่าง ซึ่งข้อดีที่ตลาดบนลงมาเล่นบอนนาไทยด่างหรือเห็นผลกำไรจากบอนนาไทยด่าง ถ้าพวกเขาเห็นผลประโยชน์จากบอนนาไทยด่างแสดงว่า บอนนาไทยด่างของพวกเราทุกคน จะได้แพร่หลายในประเทศไทยในไม่นานนี้ ซึ่งข้อดีของคนตลาดบนคือคนตลาดบนเข่ง ทำการตลาดเข่ง และความเข่งของพวกเขาหลายๆด้านจะทำให้พวกเราตลาดชุมชนทุกคนได้รับเงินเฟสแรกอย่างแน่นอน ถ้าพวกเขาสนใจในผลประโยชน์ร่วมที่พวกเรากำลังทำอยู่แสดงว่า พวกเขาต้องลงมาซื้อ บอนนาไทยด่างจากพวกเราเพื่อไปทำการตลาดต่อ ซึ่งถ้าพวกเขาไม่ลงมา เล่นบอนนาไทยด่างผมจะขึ้นไปจับมือกับพวกเขาหนึ่งคนซึ่งผมสนิทกับคนตลาดบนหนึ่งคน เป็นคนมีชื่อเสียงระดับประเทศไทยและทำการตลาดระดับประเทศไทย ซึ่งผมได้คุยกันแล้วหนึ่งครั้งกับอาจารย์ท่านนี้ อาจารย์ยินดีให้ความร่วมมือทุกอย่างเพื่อให้บอนนาไทยด่างไปได้ไกลกว่านี้ ซึ่งทุกคนรอหน่อยนะครับไม่นานนี้ถ้าพวกเขาไม่ลงมาเองผมจะขึ้นไปข้างบนเอง เพื่อขยายการตลาดให้ตลาดชุมชนของพวกเราได้ค้าขายกันอย่างสนุกได้ค้าขายกันอย่างเสรี สวัสดีครับ
ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคน หลังจากที่อาจารย์โก้ชัยได้พูดถึงการตลาดบนนะครับ พอจะทำให้เรา ทุกคนในวงการบอนนาไทยมีความหวังได้ไหมนะ แต่ก็ยังไงก็ฝากเอาใจช่วยอาจารย์โก้ชัยนายงของเรานะครับผมยังไงก็ช่วยๆกันครับคนละไม้คนละมือให้บอนนาไทยของเราไปยืนอยู่บนเวทีโลกให้ได้นะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็สำหรับ <laughs> อาจารย์ทำคลิปมา สั้นๆนะครับ แกมีเรื่องที่จะพูดแค่นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ทีมงานอาจารย์โก้ชัย และก็ทางช่องครอบครัวตัวต่อของเรานะครับ โอเคครับผมลาไปก่อน สวัสดีครับ